สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านมาพบกับ All New Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะคะ โฟร์ wheel ค่ะ สี่คูณสี่ ค่ะ มาดูหน้าตาของเขานะคะ จะเป็น Kodo Design ออกแบบได้แบบสวยลงตัวมากเลยนะคะ สไตล์ SUV เลยค่ะ ตามสไตล์ของ Mazda เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีชุดแต่ง Styling Bar เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้ารีโมทนะคะ เป็น keyless นะคะ ตัวนี้เป็น Push Start ค่ะ สามารถที่จะสตาร์ทรถได้จากรีโมทเลยนะคะ อ่า สตาร์ทไว้รอเราค่ะ แอร์เย็นๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในกันค่ะ อันนี้คือเป็นปุ่มเปิดประตูนะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งเป็นสีน้ำตาลนะคะ เบาะหนังเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าให้นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า อ่า มีมือจับให้ฝั่งคนขับด้วย ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน มี Cruise Control มาให้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แต่ว่าสามารถปรับเล่นเป็น manual ให้ได้ด้วย มีฟังก์ชันลงทางชันอัตโนมัติ แอร์อัตโนมัตินะคะ หน้าจอ เก้า นิ้วเชื่อมต่อโลกออนไลน์ค่ะ Android iOS ได้หมดเลยนะคะ ภายในสีน้ำตาลนุ่มๆค่ะ วัสดุเป็น soft touch ทั้งหมด กว้างมากค่ะ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีมาให้ แอร์หลังมีมาให้นะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ